เอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ฮะเมื่อวานนี้เราได้มีการลงคลิปปรับความสามารถ perk ใหม่ในฝากฝั่งของผู้รอดชีวิตไปแล้ว วันนี้จะถึงคิวการปรับ perk ของ Hunter นั่นเองฮะโดยจะมีทั้งเพิ่ม perk ใหม่เข้ามา และแก้ไข perk เดิมให้มีความสามารถที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองฮะมาดูกันว่า Hunter จะเอา perk อะไรไปสู้กับเหล่า survivor ได้บ้าง ก่อนที่เราจะไปดูกันฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันเอาไว้ด้วยนะฮะ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่ perk แรกกันก่อนครับทุกคน โดยจะเป็นการเพิ่ม perk เข้ามาใหม่ perk นี้มีชื่อว่าแรงยึดมั่น ตามความสามารถเขาบอกว่าหาก Hunter หลุดออกจากสถานะการไล่ล่า โดยที่ข้างหน้าไม่ได้มีผู้รอดชีวิตที่เคลื่อนไหวได้ในระยะ สิบหก เมตร perk นี้จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ หกเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สิบห้า วินาทีให้กับ Hunter อารมณ์ก็จะประมาณว่าเมื่อ Hunter เปลี่ยนตัวไล่ล่าจะทำให้วิ่งไวขึ้น หรือตี survivor ที่กำลังไล่ล่าอยู่ล้มก็จะทำให้เขาวิ่งไวขึ้นชั่วขณะหนึ่งนั่นเองฮะ perk นี้จะหยุดทำงานก็ต่อเมื่อ Hunter กลับเข้าสู่สถานะไล่ล่า หรือว่าจับผู้รอดชีวิตที่ล้มลงนอนอยู่ที่พื้นขึ้นมาอยู่ที่ลูกโป่งอันนี้ก็จะทำให้ perk หยุดทำงาน หรือมีผู้รอดชีวิตอยู่ด้านหน้าในระยะ สิบหก เมตร perk นี้ก็จะหยุดทำงานเช่นเดียวกัน เราไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่สองที่มีชื่อว่าอดอยากเป็นการเพิ่ม perk เข้ามาใหม่อีกแล้วฮะ โดยความสามารถเขาบอกว่าเมื่อเริ่มเกมมา หกสิบ วินาทีแรก หาก Hunter ยังหาผู้รอดชีวิตไม่เจอในระยะ สิบแปด เมตร จะส่งผลให้ความเร็วในการถอดรหัสของผู้รอดชีวิตทุกคนลดลง หกเปอร์เซ็นต์ หรือ survivor ถอดรหัสช้าในช่วงต้นเกมนั่นเองฮะ อันนี้ก็จะอยู่ในกรณีที่ Hunter หาใครไม่เจอ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า Hunter เจอใครปุ๊บ ทางด้านของ perk ก็จะหยุดทำงาน survivor ก็จะทำการถอดรหัสได้ตามปกตินั่นเอง ไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่สามที่มีชื่อว่าแรงสะเทือนเป็นการปรับ perk เดิมให้มีความสามารถที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม โดยตามความสามารถเขาบอกว่าผู้รอดชีวิตที่ถูกโจมตีด้วยการตีปกติจะต้องใช้ระยะเวลาในการรักษาตัวเองเพิ่มขึ้น หรือหากมีเพื่อนร่วมทีมมาทำการรักษาให้คนที่ถูกโจมตีก็จะต้องฮิวนานขึ้นกว่าเดิมเช่นเดียวกัน จากเดิมเนี่ยฮิวช้าอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อเปลี่ยนไปเข้ามาจะฮิวช้าเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าเราอัพ perk ขั้นไหนนั่นเอง บอกเลยว่าฮิวจนลูกบวชแน่นอน โดยความสามารถนี้จะไม่เกี่ยวกับการ recover ตอนที่ล้มลงนอนอยู่กับพื้นนะฮะ การ recover ยังคงเป็นความเร็วตามปกตินั่นเองไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่สี่ที่มีชื่อว่าโรคคลั่งไคล้เป็นการปรับ perk เดิมที่มีอยู่แล้วให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม โดยตามความสามารถเขาบอกว่าหากในระยะ ยี่สิบสี่ เมตรรอบตัว Hunter มีผู้รอดชีวิตที่ไม่ได้ถูกจับวางที่เก้าอี้จรวดจำนวน สอง คน สาม คนและ สี่ คน จะทำให้ Hunter หาย stun ได้ไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนคนที่อยู่ในระยะ ยี่สิบสี่ เมตรนอกจากนั้นหลังจากที่ Hunter ติด stun แล้วจะสร้างเอฟเฟกต์ลดความเร็วการเคลื่อนที่ของผู้รอดชีวิตลง สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่ วินาทีในระยะ ยี่สิบสี่ เมตร ความเร็วการเคลื่อนที่ที่ลดลงขึ้นอยู่ว่าผู้รอดชีวิตคนนั้นอยู่ไกลจาก Hunter มากแค่ไหน ยิ่งอยู่ไกลยิ่งลดความเร็วมากขึ้นนั่นเองฮะ หลังจากที่ perk ที่ทำงานแล้วจะติด cooldown อยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีเราไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่ ห้า ที่มีชื่อว่าโรคคิดถึงวันวาน ซึ่งจะเป็นการย้ายตำแหน่งของตาราง perk และปรับปรุง perk ให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม โดยความสามารถเขาบอกว่าหากมีการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากเก้าอี้จรวดในระยะ สามสิบสอง เมตร รอบตัว Hunter จะมีการเผยออร่าให้ Hunter ได้เห็น ซึ่งก่อนหน้านี้ระยะมันจะแค่ ยี่สิบสี่ เมตรเท่านั้น นอกจากนั้นหาก Hunter อยู่ห่างจากผู้รอดชีวิตเกิน สิบสอง เมตร การเดินเข้าหาผู้รอดชีวิตคนนั้นๆจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โดย perk นี้จะทำงานต่อเนื่องเป็นระยะเวลา สิบสอง วินาที เราไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่ หก ที่มีชื่อว่ากรงเล็บยักษ์ยังคงเป็นการปรับ perk เก่าให้มีความสามารถที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม โดยตามความสามารถเขาบอกว่าความเร็วในการดิ้นจากการถูกอุ้มของผู้รอดชีวิตจะลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับขั้น หรือพูดง่ายๆก็คือดิ้นหลุดออกจากลูกโป่งยากขึ้น หากทางด้านของ survivor มีการดิ้นหลุดจากการถูกอุ้ม หรือมีผู้รอดชีวิตคนอื่นมาช่วยให้หลุดจากลูกโป่งไม่ว่าจากกรณีใดก็ตาม จะส่งผลให้ความเร็วในการถอดรหัสของผู้รอดชีวิตทุกคนลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาที เราไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่ เจ็ด ที่มีชื่อว่าบทขยี้เป็นการเพิ่ม perk ใหม่เข้ามาในตัวเกม Identity ไฟว์ ครับ โดยตามความสามารถเขาบอกว่าหาก Hunter ทำการโจมตีผู้รอดชีวิตล้มลงแบบไม่ซ้ำคนเดิม ตั้งแต่ สอง คน สาม คน และ สี่ คนขึ้นไป จะได้รับ buff ความเร็วในการเช็ดเลือดเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงฮะ เมื่อทางด้านของ Hunter ตีคนแรกล้มลงจะไม่ได้รับเอฟเฟกต์อะไรเลยนะ พอทางด้านของ Hunter ไปโจมตีผู้รอดชีวิตคนที่สองที่ไม่ใช่คนเดิม จะได้รับ buff ฟื้นฟูการโจมตีเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือพูดง่ายๆคือ buff เช็ดเลือดไวนั่นแหละฮะ คราวนี้บางคนอาจจะถามว่าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราตีคนที่สองที่เพิ่งตีล้มลงไปเมื่อสักครู่ buff มันจะเพิ่มไหมคำตอบคือจะไม่เพิ่มนะ เราจำเป็นที่จะต้องไปตีคนต่อไปให้ล้มลงที่ไม่ใช่คนเดิม ตามตัวอย่างผมไปทำการโจมตีผู้รอดชีวิตคนที่สามล้มลงไปนอนอยู่ที่พื้นเพื่อนๆจะสังเกตตรงมุมซ้ายบนได้เลยว่า buff เช็ดเลือดเร็วจะเพิ่มเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามี สองชาร์จแล้ว คราวนี้พอเราไปตีคนที่สี่ คนสุดท้ายล้มลง buff ก็จะเพิ่มเป็น สาม ขั้น หรือได้รับ buff เช็ดเลือดเร็ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งความเจ๋งมันอยู่ที่ว่า perk นี้เมื่อทำงานแล้วมันจะอยู่กับ Hunter ตลอดไปจนจบเกม จะไม่มีการหายไปแต่อย่างใดนั่นเองครับ เราไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่ แปด ที่มีชื่อว่าปราศจากผู้รอดชีวิตเป็นการปรับ perk เดิมให้ดีมากขึ้นนั่นเองฮะ โดยตามความสามารถเขาบอกว่าในระยะ ยี่สิบห้า เมตร จากผู้รอดชีวิตที่ล้มลงนอนอยู่กับพื้น หากมีผู้รอดชีวิตคนอื่นที่ยังสามารถเคลื่อนที่ได้ จะส่งผลให้การฟื้นฟูการโจมตี หรือการเช็ดเลือดตอนตีของ Hunter นั้นเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมที่เพิ่มเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากนั้นยังสามารถเก็บ stack ทับซ้อนได้ทั้งหมด สาม stack อีกด้วย หรือเท่ากับว่าจะเช็ดเลือดได้เร็วขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดมีผู้รอดชีวิตอยู่บริเวณนั้น สาม คนนั่นเองฮะ เราไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่ เก้า ที่มีชื่อ perk ว่าล่าหรือว่า perk แมวที่หลายๆคนเรียกนั่นเองครับ มีการปรับความสามารถใหม่ให้ดีมากขึ้นกว่าเดิม จากเดิมเมื่อไล่ล่าทางด้านของผู้รอดชีวิตเป็นระยะเวลา สิบสอง วินาที สิบ วินาที และ แปด วินาทีจะได้รับ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหมฮะ แต่เมื่อ patch ใหม่เข้ามาจะลดระยะเวลาลงมา หนึ่ง วินาที เป็น สิบเอ็ด วินาที เก้า วินาที และ เจ็ด วินาที จะได้รับ buff เคลื่อนที่เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้น Hunter จะได้รับ buff ในการทำลายแผงไม้เร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และข้ามหน้าต่างไวขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน ซึ่งก่อนหน้านี้ perk ล่าหรือว่า perk แมวไม่มีในส่วนนี้เข้ามานั่นเองฮะเราไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่ สิบ ยังคงเป็นการแก้ perk เดิมให้มีความสามารถที่ดีมากขึ้นกับ perk คนกวาดขยะ ตามความสามารถเขาบอกว่าหากมีผู้รอดชีวิตทำการรักษาอาการบาดเจ็บในระยะ ยี่สิบสี่ เมตร ยี่สิบแปด เมตร และ สามสิบสอง เมตร จะมีการเปิดเผยออร่าให้กับ Hunter ได้เห็น อันนี้จะเป็นการปรับระยะให้เห็นได้ไกลมากขึ้นกว่าเดิม นอกจากนั้นยังมีการเพิ่มระยะเวลาในการรักษาอาการบาดเจ็บของผู้รอดชีวิตขึ้นอีกฮะ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้พูดง่ายๆก็คือจะมีการแสดงออร่าของคนที่ทำการรักษากันอยู่ แถมยังส่งผลการรักษาช้าให้กับผู้รอดชีวิตที่อยู่ในระยะที่กำหนดอีกด้วยนั่นเองครับ และมาดูกันต่อกับ perk ตัวที่ สิบเอ็ด ที่มีชื่อว่าความอดทนยังคงเป็นการปรับ perk เดิมให้ดีมากขึ้นนั่นเองฮะ โดยตามคำอธิบายเขาบอกว่าหากทางด้านของผู้รอดชีวิตทำให้ Hunter กระเด็น perk นี้จะสามารถป้องกันการกระเด็นได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ว่าเราจะอัพ perk มาขั้นไหนนั่นเอง มันก็จะเป็นการเพิ่มเปอร์เซ็นต์จากเดิมที่มีการป้องกันเพียงแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น นอกจากการป้องกันการกระเด็นได้แล้ว perk นี้ยังมีเอฟเฟกต์ป้องกันการถูกลดความเร็วการเคลื่อนที่ของ Hunter ได้อีกด้วยฮะ โดยการป้องกันการลดความเร็วในการเคลื่อนที่นั้นยังคงมีเปอร์เซ็นต์เท่าเดิมครับ นั่นก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง เราไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่ สิบสอง ที่มีชื่อว่าผลพวงยังคงเป็นการปรับ perk เก่าให้มีความสามารถที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม โดยตามความสามารถเขาบอกว่าจะมีการลดขีดจำกัดหลอดความสำเร็จในการ recover ตัวเองของผู้รอดชีวิต ขณะที่เขาล้มลงนอนอยู่กับพื้น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วแต่ลำดับขั้นของ perk ที่อัพมา นอกจากนั้นยังมีการเพิ่มความสามารถใหม่เข้ามาครับ เป็นการทำให้ความเร็วในการ recover ตัวเองของผู้รอดชีวิตที่ล้มอยู่นั้นลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และ สิบ หกเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดจะให้พูดง่ายๆคือในขั้นที่สามของ perk นี้ผู้รอดชีวิตจะทำการ recover หลอดเลือดตัวเองได้แค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ยังมีการ recover หลอดเลือดได้ช้ากว่าใน patch เก่าอีกด้วยนั่นเองครับ เราไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่ สิบสาม ที่มีชื่อว่าอยากครอบครองเป็นการปรับ perk เดิมอีกแล้วนั่นเองฮะ โดยตามความสามารถเขาบอกว่าหลังจากที่ Hunter ตกจากที่สูงจะได้รับ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม วินาที ความสามารถนี้ยังคงเหมือนเดิมนะ แต่สิ่งที่ทีมงานมีการปรับนั้นคือระยะเวลา cooldown ครับ จากเดิมนี่ระยะ cooldown จะอยู่ที่ สิบหก วินาที แต่เมื่อ patch ใหม่เข้ามาระยะเวลา cooldown จะเหลือเพียงแค่ สิบ วินาทีเท่านั้น บอกเลยว่าหายไป หก วินาที perk นี้จะใช้งานได้ถี่มากขึ้นกว่าเดิม ยกตัวอย่างการตกที่สูงจากบ้านสองชั้นในด่านสวนสนุก ตกลงมาจะได้รับ buff ความเร็วปกติ แต่ cooldown ที่ลดลงมาเหลือเพียงแค่ สิบ วินาที มันทำให้การวนหน้าต่างบ้านสองชั้นของ Hunter นั้นครบรอบพอดี Hunter จะสามารถใช้ perk นี้ทุกครั้งที่วนรอบหน้าต่างบานนี้ survivor คนไหนที่คิดจะวนกับ Hunter ตรงนี้บอกเลยว่าตุยแน่นอนฮะโอเค เราไปดูกันต่อกับ perk ตัวที่ สิบสี่ ที่มีชื่อว่าโรคกลัวที่แคบหรือที่หลายๆคนเรียกว่า perk เปิดประตูช้า โดยมีการเพิ่มความสามารถใหม่เข้ามาผมขออธิบายทีละข้อนะฮะ จะได้ไม่งง ข้อที่หนึ่งนั่นก็คือเมื่อผู้รอดชีวิตทำการถอดรหัสเครื่อง cipher ครบ ห้า เครื่องประตูพร้อมเปิดและเหลือผู้รอดชีวิต สี่ คนที่สามารถเคลื่อนที่ได้ตามปกติใน ยี่สิบ วินาทีแรกที่เครื่องครบ มันจะส่งผลให้การเปิดประตูทางออกนั้นช้าลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นความสามารถเดิมของ perk perk นี้ แต่ทีมงานได้มีการเพิ่มเงื่อนไขใหม่เข้ามาหนึ่งข้อนั่นก็คือเมื่อผู้รอดชีวิตทำการถอดรหัสเครื่อง cipher ครบ ห้า เครื่องประตูพร้อมเปิด แล้วเหลือผู้รอดชีวิตที่เคลื่อนที่ได้ สาม คน ใน ยี่สิบ วินาทีแรกที่เครื่องครบ มันจะส่งผลให้การเปิดประตูทางออกนั้นช้าลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าต่อไปนี้เมื่อผู้รอดชีวิตทำการจุดเครื่อง cipher ครบ ห้า เครื่องและเหลือผู้รอดชีวิต สาม คน ใน ยี่สิบ วินาทีแรกจะทำการเปิดประตูทางออกช้าลงกว่าเดิมแล้วนะฮะเราไปดูกันต่อที่ perk ตัวสุดท้ายแล้ว perk นี้มีชื่อว่าระหวาดระแวงเป็นการเพิ่ม perk เข้ามาใหม่ โดยความสามารถเขาบอกว่าเมื่อผู้รอดชีวิตทำการถอดรหัสเครื่องที่ หนึ่งถึงสาม เสร็จ Hunter จะได้รับ buff ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ต่อการถอดรหัสเสร็จ หนึ่ง เครื่องเป็นระยะเวลา สิบ วินาที นอกจากนั้นยังได้รับ buff ความเร็วในการทำลายแผงไม้เพิ่มขึ้นด้วยนะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีเช่นเดียวกันพูดง่ายๆก็คือเมื่อทางด้านของ survivor ทำการถอดรหัสเสร็จ หนึ่ง เครื่องจะได้รับ buff หนึ่งที ซึ่งมันจะมีผลกับเครื่อง cipher สาม เครื่องแรกเท่านั้น อีกอย่างเอฟเฟกต์ของ perk นี้สามารถทับซ้อนกันได้ครับ ถ้าเกิดมีการถอดรหัสเครื่อง cipher สาม เครื่องแรกเสร็จพร้อมกัน ก็จะทำให้ Hunter วิ่งไวขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำลายแผงไม้ได้ไวขึ้น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วินาทีนั่นเองฮะ แต่มันก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะ เมื่อใดก็ตามที่ Hunter จับผู้รอดชีวิตไปวางที่เก้าอี้จรวด perk นี้จะไม่ทำงานโดยทันที ถึงแม้ว่า survivor จะทำการถอดรหัสเครื่อง cipher เครื่องที่หนึ่ง เครื่องที่สอง เครื่องที่สาม เสร็จ perk นี้ก็จะไม่ทำงานแล้ว เพราะว่า Hunter จับผู้รอดชีวิตไปวางเก้าอี้จรวดแล้วนั่นเองครับและนี่คือการปรับ perk ใหม่ในฝั่งผู้ล่าของเกม Identity ไฟว์ เพื่อนๆได้ดูแล้วมีความรู้สึกยังไง สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย คลิปต่อไปเนี่ยผมจะชวนทุกคนคุยเกี่ยวกับระบบใหม่ในเกม Identity ไฟว์ เกี่ยวกับตัวนับเวลาฮะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ผมไม่โอเคมากๆดูแล้วหงุดหงิดสุดๆครับไว้เดี๋ยวผมมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกหนึ่งคลิปแล้วกันเพราะคลิปนี้มันยาวมากแล้วนั่นเองฮะเอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆบายบายสวัสดีครับ